สวัสดีครับ วันนี้เรามีสินค้าใหม่นะครับ เป็น Syma X ห้า นะครับ X ห้า C นะฮะ พร้อม ชุดกล้อง พร้อมติดตั้งกล้องคาเมล่านะครับ รูปทรงสวยงามนะครับรุ่นนี้มีไฟใต้ท้องนะฮะ เป็น ให้เราสังเกตได้ชัดเจนนะครับ ว่าหัวท้ายอยู่ทางไหนนะครับ รุ่นนี้แนะนำนะครับ บินได้ นิ่งมาก นุ่มนวล การทำงานเบานะฮะ ออกแบบมาเพื่อถ่ายรูปโดยตรงนะครับ ถ่ายรูปวิดีโอ ถ่ายรูปธรรมดานะฮะ เราจะไปดูภายในกล่องที่เราแกะขึ้นมานะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ อ่า จะมีชุด กันใบพัดนะครับสี่อันนะฮะ เราสามารถถอดได้หรือ ไม่ใส่ก็ได้จะถอดจะได้นะฮะ ชุดชาร์จ ยู เอส บี นะครับ เสียบกับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะ คอมตั้งโต๊ะ หรือจะเป็นชุดพอร์ต iPad หรือ iPhone นะที่สามารถถอดได้นะครับ ในกล่องก็จะมีไขควงครับ นี่ครับไขควงอะไรไออุปกรณ์ไว้ซ่อมแซมนะครับ ไปถอดโน่นถอดนี่ได้นะครับ แถมอันนี้แถมมากับกล่องนะครับ เราจะมีชุดต่อ อ่าแฟลชไดรฟ์ต่อเข้าคอมนะครับ เพื่อจะดูคลิปวิดีโอที่เราถ่ายไว้นะครับ จะมีอะไรนะใบพัดสี่สี่ใบนะฮะ สังเกตตัวกล้องครับจะมี memory อยู่ด้านหลังนะครับ memory สองกิกเราจะแถมให้กับตัวลำครับผมนะฮะ เป็นไงครับสวยงามมากนะครับ รุ่นนี้จะบินดีมากครับผม เราจะทำการบินนะฮะบิน บินสวยๆนิ่งๆครับ สามารถมือใหม่ทุกคนเล่นได้ทุกคนนะครับ ง่ายมากครับผมนะ เบื้องต้นในการบินนะเราเปิดสวิตช์ตัวลำก่อนนะครับ สังเกตไฟจากคลิปนี้คือยังไม่ทำงานนะครับ เปิดรีโมทนะครับ สังเกตนะฮะ โอ้เอาคันเร่งขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ ครับผมแค่นี้ก็ เราจนไฟตัวลำหยุดนะครับ ก็คือใช้งานได้นะครับ แบบนี้นะฮะ เราก็จะบินกันเลยนะครับ บินง่ายมากนะครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ เราปล่อยรีโมทนะครับ ไม่มีตกครับผมนะฮะเล่นง่ายมากครับผม บินนุ่มนวลมากครับผมนะตอบสนองในมือตอบสนองมือได้ดีมากนะครับ การขับเคลื่อนพลังงานก็ความเร็วสูงนะครับ แต่เราไม่กดสูงเราเน้นถ่ายรูปก็ต้องเน้นเนียนๆนะฮะไม่ให้สั่น ครับ นะครับ ก็สามารถสอดส่องพื้นที่ระยะแคบได้ครับผมนะเข้าบ้านเข้าอะไรได้หมดนะฮะ จะเข้าไปแอบถ่ายอะไรก็ได้นะครับที่ท่านต้องการนะ ครับผมก็บินสาธิตกันง่ายๆนะครับการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ได้ง่ายครับตระกูลโดรนสี่ขานะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกอ่าอีกค่ายนึงฮะของ Syma นะครับที่ผลิตออกมาแล้ว ใช้ได้เลยครับผมนะฮะ การทำงานเสถียรมากนิ่มนุ่มนวลนะฮะ ตอบสนองได้แม่นยำมากนะครับเราต้องการลงตรงไหนก็ได้เลยนะครับ สุดยอดมากเลยครับนะครับ Syma X ห้า C นะครับ แนะนำเลยนะครับที่มาพร้อมกับกล้อง จะรูปลักษณ์ที่สวยงามนะฮะ สนใจสอบถามข้อมูลพิเศษ สนใจสอบถามข้อมูลพิเศษทางเรานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ ครับผม